สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล ถูกรางวัลใหญ่ 15 ใบพ่อค้าหวยแก้บนตาจันดี-ยายสี รวยรางวัลที่ 5 ถึง 15 ใบนำเงินสร้างโบสถ์เผยเลขเด็ดโผล่ในบาตรน้ำมนต์ไปเสี่ยงโชคอีกนะครับเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมนายสายกล่ำเอมอายุ 59 ปีพ่อค้าขายลอตเตอรี่พร้อมกับครอบครัวเดินทางไปวัดพรายชุมพลบ้านหนองคลองหมู่ 5 ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเพื่อนำเงินสดจำนวน 100,000 บาทที่ได้มาจากการถูกรางวัลที่ 5 สลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 จำนวน 15 ใบ ถวายให้พระประหลัดวัฒนาสิริคุวันโนรักษาการเจ้าอาวาสสมทบทุนในการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่แทนหลังเดิมที่ชำรุดทรุดโทรมไปแล้ว และแก้บนให้แก่ตาจันดี-ยายสีซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดมาตั้งแต่กรุงสุโขทัยกว่า 700 ปีนายสายเล่าว่าเมื่อประมาณกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาได้มาร่วมพิธียกเสาเอกก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ของวัดพรายชุมพลซึ่งเป็นวัดในหมู่บ้านหลังเสร็จพิธีเข้าไปกราบไหว้ที่ศาลตาจันดี-ยายสี ซึ่งตั้งอยู่ภายในวัดโดยตั้งจิตอธิษฐานว่าหากมีโชคลาภจะถวายเงินทำบุญก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่พร้อมเพ่งดูหยดน้ำตาเทียนในบาตรน้ำมนต์หน้าศาลปรากฏว่าเห็นเลข 5 เลข 8 ชัดเจน ด้วยความที่ตนมีอาชีพขายลอตเตอรี่อยู่แล้วจึงเก็บลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ที่มีเลข 58 ไว้เอง 1 ชุดจำนวน 15 ใบปรากฏว่าถูกรางวัลที่ 5 ที่หมายเลข 841358 ได้เงินมาจำนวน 300,000 บาทจึงพาครอบครัวนำเงินสดจำนวน 100,000 บาทที่แบ่งจากการถูกรางวัลมาถวายวัดเพื่อร่วมสร้างโบสถ์ ด้านพระประหลัดวัฒนาสิริสุวรรณโนรักษาการเจ้าอาวาสวัดพรายชุมพลกล่าวว่าความศักดิ์สิทธิ์ของศาลตาจันดี-ยายสีเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลชาวบ้านเมื่อเข้ามาทำบุญที่วัดแล้วมักจะไปกราบไหว้ขอโชคลาภกันเมื่อสมความปรารถนาก็จะกลับมาทำบุญพร้อมนำปัจจัยถวายให้วัดอาตมาคิดว่าตายายคงอยากให้โบสถ์หลังใหม่สร้างเสร็จในเร็ววันจึงดลบันดาลให้ชาวบ้านมีโชคสำหรับเลขเด็ดน้ำตาเทียนในบาตรน้ำมนต์หน้าศาลตาจันดี-ยายสียังคงมีชาวบ้านและเสียนหวยหลั่งไหลเข้าไปดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็ลองส่องดูนะครับจะเห็นเป็นเลขอะไรกันนะครับค่อยๆส่องดูค่อยๆแปลดูนะครับซึ่งชาวคอหวยและนักเสี่ยงโชคส่วนใหญ่จะมองเห็นเป็นเลข 0 1 2 3 8 5 ตัวครับผู้ชมครับ 5 ตัวนะครับท่านผู้ชมครับเลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 8 ท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็จดลงไปได้นะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด และท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม และก็ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีมีชัย ไปกับเลขในอ่างน้ำมนต์ตาจันดี-ยายสีในวันที่ 1 สิงหาคม 2563 ที่จะถึงนี้ทั่วหน้ากันทุกๆคนเลยนะครับ รักทุกท่านครับ ขอบคุณครับ